คุณเอกเกิดมาด้วยสภาวะที่เป็น intersex ก็คือมีสองเพศ ไม่สามารถบ่งชี้ได้อย่างชัดเจนว่าเป็นชายหรือหญิง แต่ครอบครัวเลือกเพศของเขาว่าเป็นผู้หญิงเมื่อโตขึ้นมา สภาวะความเป็นชายเริ่มออก เขาเป็นนักกีฬา
ครับ
เป็นตัวแทน จนกระทั่งมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาไปแข่งชิง และมันจะได้ทุนไปเรียน แต่ถูกตัดสิทธิ์เพราะถูกกล่าวหาว่าโกงการแข่งขัน คุณเหมือนผู้ชายเลย เขาก็ต้องออกจากระบบการศึกษาเขาเรียนจบแค่ชั้นมัธยมต้น ก็ต้องทำงานผู้ใช้แรงงาน เขาก็จะจับกลุ่มอยู่กับเพื่อนผู้ชาย เพื่อนผู้ชายในกลุ่มที่เป็นคนที่พนักงานโรงงานตรงนั้นไปเห็นว่าเอ้า บัตรประชาชนทำไมเป็นนางสาว แล้วเขาถูกคุกคามทางเพศด้วยการขอจับบริเวณอวัยวะ เขาไปทำบัตรประชาชนปลอมครับสิ่งเดียวเท่านั้นที่ปลอมในบัตรประชาชนเขาคือคำนำหน้าเขาลาออกจากที่เดิมนะที่ทำงานเดิมแล้วไปสมัครงานที่ทำใหม่เขาบอกว่ารู้สึกว่าเขาอยากจะได้บัตรประชาชน ที่เป็นคำนำหน้านามที่เป็นนายให้มันตรง
ครับ
กับลักษณะทางกายภาพของเขาจริงๆสักทีเขาจะได้ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นเพราะความผิดของการปลอมรายละเอียดในบัตรประชาชนมันคือการปลอมเอกสารราชการมันอัตราโทษสูงนะ
อืม
คำถามคือใครสักคนหนึ่งที่เติบโตมาแบบผมหรือเติบโตแบบหรือแม้กระทั่งเราที่นั่งอยู่ในห้องนี้ เราเข้าใจความทุกข์ทรมานนี้ขนาดนั้นไหม